สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ แววการพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งของอาร์เซนอลกับอนาคตของอาร์เตต้าหลังเหลือสัญญากับอาร์เซนอล 18 เดือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทัพของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปน เคยบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในเกมลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการบุกไปเสมอ1ประตูต่อ1พร้อมเก็บ1คะแนนล้ำค่ากลับออกมาได้สำเร็จ หลังจบเกมดังกล่าวทำให้อาร์เซนอลขยับขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในวันคริสต์มาสและในช่วง 10 ปีหลังสุด ทีมที่รั้งอันดับหนึ่งในวันคริสต์มาสนั้น สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ถึง 7 ทีม แต่ปืนใหญ่ก็เป็นหนึ่งในทีมที่เคยพลาดแชมป์อย่างน่าเจ็บปวด ย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าเคยรั้งอันดับหนึ่งนานหลายเดือน ก่อนจะเสียแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเรื่องของความสม่ำเสมอ และการที่ต้องรับมือกับความกดดันสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลแข่งขันที่ยาวนานของอาร์เซนอลยังคงดูเป็นรองลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้พอสมควร ขณะเดียวกัน ประสบการณ์ในเส้นทางอาชีพผู้จัดการทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ยังน้อยกว่าเยอร์เกนคล็อปและเป๊ปกวาร์ดิโอลาอยู่หลายปี ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่พลพรรคเดอะกันเนอร์มักจะยืนระยะขับเคี่ยวกับหงส์แดง และเรือใบสีฟ้าไม่ได้ อาร์เซนอลเคยอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงก่อนวันบ็อกซิ่งเดย์แต่หลังจากนั้นพวกเขากลับหลุดฟอร์มดื้อๆพ่ายแพ้ 2 เกมติดต่อกัน ให้กับคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอน อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดและฟูแล่มทำให้เวลานี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าหล่นมาอยู่ที่ 4 ในตารางคะแนน โดยมีแต้มตามหลังทีมนำอย่างลิเวอร์พูลมากถึง 5 คะแนนเลยทีเดียว ในฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมทุบเวสต์แฮม2ประตูต่อ 1 ต่อด้วยบุกไปถล่มฟูแล่มถึงบ้าน 3 ประตูต่อ 0 แต่ปีนี้พวกเขาเก็บแต้มจากทั้งสองทีมไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียว ซึ่งหมายความว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าไม่สามารถรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คืออาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียว โดยเป็นการเสมอหนึ่งนัด และพบกับความปราชัยไปถึง 4 เกม ตลอด 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก และ 5 นัดต่อไปพลพรรคปืนใหญ่ยังคงต้องเจอกับงานหนัก ด้วยการเผชิญหน้ากับคริสตัลพาเลซนอตติงแฮมฟอเรสต์ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมและเบิร์นลีย์ในเส้นทางฟุตบอลถ้วยในประเทศล่าสุด อาร์เซนอลก็ตกรอบเอฟเอคัพรอบ 3 ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่โดนลิเวอร์พูลบุกไปชนะถึงสนามเอมิเรตส์สเตเดียม2ประตูต่อ 0 ซึ่งเท่ากับว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าชนะได้เพียงนัดเดียวจาก 7 เกมหลังสุดในทุกรายการ อาร์เซนอลต้องการจุดเปลี่ยนโดยเร็วที่สุด เพื่อจะกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกครั้ง พร้อมกับหวังให้ทีมนำอย่างลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าและแมนซิตี้ทำแต้มหลุดมือบ้างในเกมถัดไป แม้มันจะเป็นเรื่องยากก็ตาม การแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023-2024 เพิ่งผ่านไปเพียงครึ่งทางเท่านั้น และอาจยังไม่ชัดเจนว่าทีมใดจะคว้าแชมป์ไปครองได้ แต่เมื่อดูจากภาพรวม ฟอร์มการเล่นและความสม่ำเสมอจากช่วงที่ผ่านมานั้น มันเริ่มส่อแววแล้วว่าอาร์เซนอลมีแววที่จะจบฤดูกาลนี้ด้วยความผิดหวังอีกครั้ง หากยังไม่รีบงัดฟอร์มเก่งกลับคืนมา อนาคตของอาร์เตต้าหลังเหลือสัญญากับอาร์เซนอล 18 เดือน ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังไม่มีแผนการที่จะเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับมิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ชาวสเปน ที่เหลือเวลา 18 เดือนเท่านั้น โรมาโนกล่าวไว้ว่า แฟนบอลบางคนถามผมเกี่ยวกับสัญญาของมิเกลอาร์เตต้าที่เหลือเพียง 18 เดือน ในตอนนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกของอาร์เซนอลคือ การมุ่งเน้นไปที่ตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ และปรับปรุงผลงานในสนามให้ดีขึ้นโดยเร็วที่สุด ไม่มีข่าวเกี่ยวกับมิเกลอาร์เตต้า พวกเขาไม่ได้เร่งรีบ พวกเขามีความสุขมากที่ทำงานร่วมกัน อาร์เตต้ารักอาร์เซนอลและทุกคนในสโมสรก็มีความสุขกับเขามาก ดังนั้นมันไม่มีอะไรที่ต้องเร่งรีบ ทุกฝ่ายก็ผ่อนคลาย กุนซือเลือดกระทิงดุวัย 41 ปีอำลาตำแหน่งสตาฟโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามารับงานในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อปี 2019 และพาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จ ด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย FA คัพ1สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์2สมัย ปัจจุบันอาร์เซนอลอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนัก หลังเอาชนะได้เพียงนัดเดียวจาก 7 เกมล่าสุดในทุกรายการ และตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ต้องดูบทสรุปสุดท้าย หลังจบฤดูกาลนี้ว่าอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าจะลงเอยอย่างไร
ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องซิลล่าพาดูบอลได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ